สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ วันนี้กิกกี้จะพามาเดิน สูดอากาศเย็นๆริมอะไรริมเขาเนาะไม่ใช่เขาริมเนินริมฮิลนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยเราจะมาเดินบนน้ำแข็งหญ้าเขาเรียกอะไรอะหญ้าน้ำแข็งนั่นแหละค่ะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวกิกกี้พาไปดูหนาวมากถุงมือก็ไม่ได้เอามาวันนี้-1 องศาค่ะ ชุ่มฉ่ำปอดมากบนฮิลสูงๆนู่นนะคะ ทุกคนขาวแบบว่า เป็นน้ำแข็งเกาะเราไม่ค่อยมีหิมะมีเป็นน้ำแข็งเกาะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ นี่คือทางเดินที่เราจะไปก่อนนะคะ อาจจะย้อนแสงหน่อยเดี๋ยวเราจะพาไปทุ่งหญ้านะคะ อันนั้นคือทางหมู่บ้านของกิกกี้นะคะ เดินมาจากทางนู้น นะคะ ก็จะเป็นหมู่บ้านยาวไป แล้วก็มีฮิล หรือว่าเนินดินสูงๆคล้ายๆภูเขาน้อยนะคะ คล้ายๆแบบนั้นอยู่หลังหมู่บ้านนะคะ ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้ไปดูกัน ทางเดินก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ ถนนนี่คือหญ้าริมถนนก็จะเป็นน้ำแข็งนี่ค่ะ แล้วน้ำที่ไหลมาเป็นถนนก็กลายเป็นน้ำแข็งเวลาเดินนะคะ เราต้องระวังเพราะว่ามันจะลื่นหัวแตกนะคะ นี่นะคะทุกคนมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้ เนี่ยโอ้ย นะคะหญ้าก็เป็นน้ำแข็งเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันนะคะว่า เป็นยังไง เขย่าก็ไม่ร่วงนะคะ เพราะว่ามันเป็นหยดน้ำแข็งค่ะ เห็นไหมคะ